I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไลน์อัพลิเวอร์พูลในวันที่ไร้ซาลาห์ ฟานไดค์ เทรนต์ แผนหงในวันที่เจ็บอือ การ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลนะครับในวันที่ต้องไร้ทั้งโมฮาเหม็ดซาลาห์ เวอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมสและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์อังกฤษกำลังเผชิญกับปัญหาหลายอย่างในฤดูกาลนี้และมีนักเตะเจ็บหลายรายและล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของพวกเรานะครับก็มาติดเชื้อโควิด -19 อีกรายอีกต่างหาก ซาลาห์นะครับจำเป็นจะต้องกักตัวภายใน 14 วันเนื่องจากไม่ได้ติดเชื้อในสหราชอาณาจักรส่งผลให้จะพลาดช่วยหงแดงในเกมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วลิเวอร์พูลก็ยังจะขาดนักเตะสำคัญไปหลายๆโดยเฉพาะแนวรับทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมสและเทนส์ อเล็กซานเดอร์โนบาดเจ็บต้องพักยาวทั้งหมดอย่างไรก็ตามก็ยังดีนะฮะที่ฟาบินโยและตีโก้คันตราน่าจะหายเจ็บกลับมาทันช่วยทีมได้หลังจากที่ผ่านช่วงเกมทีมชาติไปแล้วนะครับ เรามาดูสำหรับ 11 ตัวจริงที่คาดการณ์ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะส่งลงสนามในช่วงที่ซาลาห์ต้องโดนกักตัวมีดังนี้นะฮะ เริ่มต้นที่แนวรับ เริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นอลิสซงเบเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลขณะที่แบ็คขวาน่าจะเป็นเนโกวิลเลียมที่จะลงมาทำหน้าที่แทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปอยากจะได้คนที่มีประสบการณ์น่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับในตำแหน่งแบ็คขวา ขณะที่เซนเตอร์แบ็กนะครับโจมาติปจะยืนจับคู่กับฟาบิโยที่ต้องถอยลงมารับบทบาทเป็นกองหลังอีกครั้งหนึ่งส่วนแอนดี้โรเบอร์สันยืนประจำการทางแบ็กซ้ายเหมือนเดิม กองกลางนะครับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลยังดูดีและคาดว่า 3 คนที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือติอาโก้ อัลคันตรา จอร์แดน แฮร์ริสันและจอร์จินโญ่ วายนาดุมโดยมีนาบีเกต้าเป็นตัวสอดแทรกนะครับ ในส่วนของกองหน้านะครับหลังจากที่ถกเถียงกันอยู่พักใหญ่ว่าก่อนหน้านี้ว่าเจอร์เก้นคล็อปนะฮะจะส่งใครลงเล่นเป็นตัวจริงระหว่างโรเบโต เฟอร์มิโนกับดิโก้โชตาแต่ตอนนี้คงเลิกถกเถียงกันไปได้แล้วเพราะทั้งคู่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับหลังซาลาห์ติดโควิด -19 ฉะนั้นแล้ว 3 ประสานในแนวรุกนะครับของหงแดงในช่วงนี้ก็จะเป็นโชตาเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่โดยกองหน้าทีมชาติบราซิลจะต้องเค้นฟอร์มขึ้นมาให้ได้หลังช่วงที่ผ่านมาโดนวิจารณ์ไปเยอะนะฮะ เราไปดูการ11ตัวจริงลิเวอร์พูลในช่วงที่ซาลาห์ติดโควิด -19 จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับและก็แน่นอน 3 ประสานจะต้องเปลี่ยนไป เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์กองหลัง 4 คน เนโกวิลเลียมทางด้านขวาฟาร์มโยจับคู่กับโจเอลมาติปทางด้านซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สัน กองกลางติโก้คันราจอร์แดนแฮนเดอร์สันจอร์จิโนวานเดดุม ส่วน3ประสานนะครับกองหน้าซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟอร์มิโนและดีโก้โจตา ซึ่งถ้าหากคาดการณ์ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับจะเรียกได้ว่า3ประสานในด้านหน้าซึ่งยังไม่ได้เคยลงครบทั้ง3คนเลยนะฮะนั่นก็คือมาเน่เฟอร์มิโนและโชตานะครับก็จะเปลี่ยนไปนะฮะโดยเจอกับเลสเตอร์ซิตี้อาจจะเป็นมิติใหม่ก็ได้นะครับสำหรับ3ประสานที่เกิดขึ้นนะครับ S F S นะฮะซึ่งเป็น3ประสานเกิดขึ้นมาใหม่ครับอันนี้ต้องรอดูนะฮะส่วนในโกวิลเลียมนะฮะถ้าหากนัดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เล่นไม่ได้หรือว่าเล่นไม่ไหวอาจจะต้อง เป็นตัวสำรองนะครับนัดนี้คือโอกาสของเขาแล้วถ้าหากเล่นไม่ดีเนี่ยนะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้รับรองว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยจะได้เป็นตัวจริงแทนซึ่งเจอร์เก้นคล็อปใส่ในโกวิลเลียมลงก่อนเจมส์มิลเนอร์เพราะว่ามีความสดมี ความ หนุ่มมากกว่านะครับแต่เรื่องประสบการณ์นั้นน่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ถ้าหากในนัดนี้เนี่ยโกวิลเลียมยังเล่นไม่ดีอีกหรือว่าเล่นไม่เข้าตาก็จะตกไปเป็นตัวสำรองของเจมส์มิลเนอร์ในตำแหน่ง แบ็คขวาเลยนะครับอันนี้ต้องติดตามชมกันนะฮะ มันใช่เหรอพี่จอห์นบาร์นเชื่อลิเวอร์พูลไล่เจอร์เก้นคล็อปออกไปนานแล้วถ้าหากเป็นคนผิวดำจอห์นบาร์นนะครับตำนานนักเตะลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นที่ว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนผิวดำคงโดนไล่ออกไปนานแล้วเพราะใช้เวลาสร้างทีมนานจนเกินไป กุนซือเฮฟวี่เวลทอลนะครับพาพลพรรคหงแดงจบอันดับที่ 8 ในฤดูกาลแรกของตัวเองก่อนที่จะพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกและลีกคัพแต่นับจากนั้นเป็นต้นมาลูกทีมของเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นทันตาเห็นพร้อมพุ่งทะยานคว้าถ้วยรางวัลพรีเมียร์ลีกที่เดอะค็อปรอคอยมานานกว่า 30 ปีรวมไปถึงแชมป์ระดับเมเจอร์ลีกอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพตามมาด้วยแชมป์สโมสรโลก เราเปลี่ยนรากฐานของระบบได้แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองของผู้คนได้ที่มีต่อชนกลุ่มน้อยในวงการฟุตบอลผมขอยกตัวอย่างอย่างเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นตัวอย่างแล้วกันคุณคิดว่าเขาประสบความสำเร็จแค่ไหนหรอล่ะในช่วง 2 ปีแรกจากการพาทีมห่างไกลแชมป์ถึง 25 แต้ม แต่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเขาคงถูกไล่ออกไปแล้วหรือถ้าหากเขามีผิวสีดำเขาก็คงตกงานไปแล้วตั้งแต่ช่วง 2 ปีแรกตำนานปีกนิวการแสดงความคิดเห็นกับเพลโอโจ คิงเคนนี่แนะเดอะค็อปไม่ต้องกังวล JK เอาอยู่ เซอร์คิงเคนนี่เดลกลิชนะครับตำนานผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเอาธรรมะเข้าข่มเหล่าเดอะค็อป ว่าจงมีขันติแม้ในยามที่สโมสรกำลังวิกฤตเนื่องจากขุมกำลังล้มหมอนนอนเสื่อกันเยอะเลยทีเดียวโดยขอให้ติดตามสถานการณ์อย่างสงบแล้วเชื่อมั่นว่าผู้นำอย่างเจอร์เก้นคล็อปจะทำได้ 2เซนเตอร์แบ็กเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับผ่าเอ็นไขว้หัวเข่าด้านหน้าพักทั้งซีซั่นไปแล้วส่วนโจโกเมสก็ผ่าเข่าหลายเดือนเลยนะครับส่วนแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็เจ็บน่องพักถึง4สัปดาห์ ก่อนหน้าโมเมดซาลาห์ก็มาติดโควิด -19 อีกฟาบินโญ่ของเครื่องที่ลงเล่นเป็นปะการังตัวกลางก็กำลังเร่งความฟิตหรือกองกลางอย่างอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนก็ฟื้นฟูยาวๆยังไม่มีวิแววจะกลับมา เหล่านี้นะครับคือตัวหลักที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่เดี้ยงจนสร้างความกังวลใจแก่แฟนบอล ของทีมเป็นจำนวนมากว่าจะเอาตัวรอดผ่านช่วงคริสต์มาสหฤโหดหรรษานี้ได้อย่างไร แต่ในฐานะคนอาบน้ำร้อนมาก่อนแบบคิงเคนนี่นะฮะก็ไม่ลนลานเพราะรู้ว่าศักยภาพของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานคงทำการบ้านเตรียมรับมืออยู่แล้วผมเชื่อว่าผู้จัดการทีมจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเพราะเขาเคยพิสูจน์มาให้เห็นแล้วตำนานชาวสกอตติชเปิดปากพูดกับลิเวอร์พูลเอโค มันเป็นเรื่องโชคร้ายของสโมสรเพราะตลาดปิดไปแล้วเราดันมีผู้เล่นบางคนที่เจ็บหนักแถมติโก้ก็ยังไม่กลับมาอีกแต่เราก็เชื่อฝีมือเจอร์เก้นคล็อป ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะเขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเสมอ เด็กหนุ่มสองคนอย่างริสวิลเลียมและเนธานีฟิลิปทำได้ดีมากเมื่อมีโอกาสได้ลงสนามเขายังมี2ตัวเลือกนี้ ถ้าเป็นไปได้กันเหนียวหน่อยนะฮะก็เซ็นฟรีเอเย่นเข้ามาหากเฮดโค้ชเห็นว่าเป็นทางเลือกที่คิดแล้วว่าดีที่สุด เพราะสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจคือแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล แม้ผู้สุขเข้าพระเสาแซ่นะครับแต่วิลเลียมฮิลก็ยังให้หงแดงเป็นเต็ง2ที่จะได้แชมป์ลีกอัตราต่อรองอยู่ที่7-4 แทง4จ่าย7ไม่รวมทุนนะครับเป็นรองจากแมนซิตี้เท่านั้น 11-8 แทง8จ่าย11ไม่รวมทุนนะครับก็หล่นมาเป็นเต็ง2นะฮะเนื่องจากนักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวนั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับแฟนๆนะครับมี2ช่องทางให้ได้เลือกชมกันนะครับนั่นก็คือชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับส่วน The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะฮะแอดมินจะนำคลิปไฮไลท์ที่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพหรือว่าลีกคัพที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลมาลงนะครับก็ติดตามกันไว้นะฮะจะเป็นคลิปไฮไลท์นะฮะส่วน ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลจะเป็นคลิปไฮไลท์ที่ถูกลิขสิทธิ์ของTrue Vision นะครับซึ่งจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะก็ไปเลือกติดตามชมกันนะครับจะได้เจอกับฟอร์มการเล่นของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราแล้วก็ข่าวสารนะฮะจะไม่ได้ตกข่าวสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ ฝากด้วยด้วยกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.